รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ผลผลิตที่มาจากวิถีชีวิต เขามีภูมิปัญญาที่ส่งต่อจากคนรุ่นเก่า แล้วก็มาผสมผสานเข้ากับนวัตกรรมของคนรุ่นใหม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการเมืองไทยดีดีวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาชมผลผลิตที่มาจากวิถีชีวิตนะคะ ของชาวบ้านตำบลบางใบไม้อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และที่สำคัญนะคะที่นี่เขามีภูมิปัญญาที่ส่งต่อจากคนรุ่นเก่า แล้วก็มาผสมผสานเข้ากับนวัตกรรมของคนรุ่นใหม่ จนกลายเป็นแบรนด์สินค้าระดับประเทศ ชื่อว่าแบรนด์พร้าวไทย และที่นี่สวนลุงสงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะพิชก็นั่งอยู่ข้างๆกับพี่ตู่สุภชาติศรีเทพนะคะ พี่เขาเป็นทายาทของสวนลุงสงค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตู่
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอถามพี่ตู่นิดนึงว่าที่มาของสวนลุงสงเนี่ยเราเริ่มต้นมาจากอะไรอะคะพี่
สวนลุงสงก็คือเป็นสวนของคุณพ่อสมประสงค์ศรีเทพนะครับ
ค่ะ
ก็ อ่า ลุงสงก็เป็นเกษ เกษตรกรนะครับ เป็น
อืม
ผู้ปลูกมะพร้าวนะครับ เป็น อ่า ทำเกี่ยวกับ อ่า มะพร้าวเนี่ยมา มาตั้งแต่ อ่า เริ่มแรกเลยนะครับ แล้วก็มาช่วงหลังเนี่ยก็คือทำการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ
อืม
ก็คือเราตั้งใจไว้ว่า อ่า เราก็จะ จะต้องมีชื่อนะ เราก็เคย เออ คิดจะชื่ออะไรดี ก็คือใช้ชื่อว่าสวนลุงสงอ่า
ค่ะ ก็จำง่ายดีนะ
ครับ
ทำมากี่ปีแล้วคะพี่
ก็ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ
อืม กี่ไร่คะ
อ่า พื้นที่ อ่า โดยรวมของพื้นที่ปลูกมะพร้าวเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กว่าไร่นะครับ
อืม ค่ะ แล้วเมื่อก่อนคือเรา นี่คือเราปลูกทั้งหมดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมะพร้าวอย่างเดียวเลยเหรอคะ
มันก็จะเป็นการผสมผสาน ก็จะมีกล้วย มีปาล์มน้ำมันด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ข่าวว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมพี่
เกษตรอินทรีย์
ค่ะ มันคือยังไงอะเกษตรอินทรีย์
คือเป็นแปลงมะพร้าวอินทรีย์นะครับ พอในแปลงมะพร้าวอินทรีย์เนี่ย อ่า พืชอื่นๆเนี่ย อย่างเช่นกล้วย แล้วก็สมุนไพรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ก็จะเป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะ เป็นการจัดระบบในระบบของ อ่า ทำเป็นแปลงที่ไม่ใช่สารเคมีเลยนะครับมีการ
ค่ะ
การ อ่า จัดการน้ำนะครับ แล้วก็การบำรุงแบบวิถีอินทรีย์นะครับ
ค่ะ แล้วนอกจากสวนลุงสงอะค่ะพี่ พื้นที่ในบางเนี่ย เขาที่อื่นเขาปลูกมะพร้าวกันด้วยไหมคะ คนอื่นๆเจ้าอื่นๆ
ปลูกครับ พื้นที่หลักๆในบางเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ปลูกมะพร้าวโดยทั้งหมดนะครับ โดย โดยตั้งแต่พื้นเพเดิมมาเนี่ย แต่ยุคหลังเนี่ย อ่า เศรษฐกิจก็เปลี่ยนไปในยุคของการพัฒนาก็จะมี อ่า ชุมชนของเราเนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้เมืองตัวเมืองนะ ตอนนี้ตัวเมืองก็จะ อ่า รุกเข้ามาอยู่ในพื้นที่เราด้วย เปรียบเสมือน
อืม
อ่า นนทบุรีกับกรุงเทพสมัยก่อน
อ่า ค่ะ ดังนั้นก็คือนี่ก็คือเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ว่าเราปลูกมะพร้าวกันเนาะ
ปลูกมะพร้าว
ถือว่าเป็นผลไม้มีชื่อเสียงของที่นี่ไหมอะ
ก็เป็นพื้นที่ที่มัน มันทำกันมานาน แล้วก็มีชื่อเสียงตรงที่ว่าเป็นมะพร้าวสองน้ำนะ พื้นที่เราเนี่ยติดกับ
อืม
อ่า อยู่เป็นส่วนของ อ่า รับน้ำจืดจาก อ่า ฝั่งแม่ ของแม่น้ำตาปี แล้วก็ไปชนกับ
ค่ะ
อ่า ปากกาบ้านดอนเนี่ย ก็มีภาวะน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี อ่า ส่วนหนึ่งก็คือเป็น อ่า น้ำท่วมด้วยของ ของ อ่า เป็นพื้นที่ พื้นที่ ชุ่มน้ำนะทีนี้มะพร้าวเนี่ยเขา
ค่ะ
เขาก็จะชอบ อ่า พื้นที่ตรงนี้นะครับ
อืม
ผลจะดกนะครับ เนื้อจะหนา แล้วก็มีความหอม มีความมันเอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์
อืม ก็เฉพาะพื้นที่นี้แหละ
ครับ
เพราะว่าสองน้ำเนาะ ที่อื่นเขาก็น้ำเดียว
ครับ
จะแบบจืดจะกร่อยอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่อันนี้คือสองน้ำมาผสมกันนะคะ
ครับ ใช่
แล้วก็เริ่มแต่แรกเริ่มเดิมทีอะค่ะพี่ อันนี้เราขายแต่ผลสดหรือว่า หรือว่าเราแบบมีการทำภูมิปัญญาอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยอะคะ
แต่เดิมสมัยก่อนเนี่ยก็คือ อ่า คุณพ่อเองเนี่ยก็ทำ อ่า เกษตรผสมผสานหลายอย่างนะครับ ก็มีการปลูกผัก
ค่ะ
ปลูก อ่า อ่า ผู้ พืช อ่า ล้มลุกต่าง ๆ นะครับ เป็นการปลูกแบบยกร่องนะครับ ทำเหมือนกับ อ่า ภาคกลางนะครับ ทางนี้ก็มี อ่า ทำผักเหมือนกัน แล้วก็
ค่ะ
อ่า มะพร้าวเปรียบเสมือน อ่า เงินเดือนนะครับ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยเก็บ อ่า สี่สิบห้า วันเก็บครั้งหนึ่ง
อืม
นะ แต่ว่าเงินรายวันเนี่ยก็จะเป็น อ่า พืช อ่า
อย่างอื่น
อย่างอื่น พวกผัก
ค่ะ
พวกกล้วย อ่า มันจะมีรายวัน รายอาทิตย์ รายเดือนครับ
อืม ค่ะ แล้วก็คือจากเริ่มแรกเริ่มเดิมทีเราขายเป็นผลสดใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
แล้วคือ อืม เป็นมายังไงเราถึงได้มาประยุกต์มาเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอะคะพี่
ก็เริ่มจากการท่องเที่ยวนะ พอการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยเข้ามานะ ก็ อ่า คิดว่า อ่า น้ำมันมะพร้าวนะเป็นการแปรรูปต่อจากไอ้น้ำมันมะพร้าวที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เป็นการเพิ่มมูลค่านะ จากมะพร้าวเนี่ยแต่เดิมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยราคาก็จะถูกมากนะ
อืม ค่ะ
ลูกหนึ่ง สอง บาท สาม บาท หรือบางช่วงเนี่ยก็คือ คือ อ่า เกษตรกรไม่ ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องมีการเก็บเกี่ยวนะ
อืม
ก็จะมีการ
ค่ะ
อ่า เก็บเกี่ยวด้วยลิงนะ ลิงมี ก็มีการ
จ้างมา
อ่า จ้าง
ค่ะ
อ่า แบ่ง แบ่ง อ่า การค่าเก็บตรงนั้นไปครับ
อืม ค่ะ เราก็เลยเริ่มต้น พรอดักต์ ชิ้นแรกของเราคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ
ใช่ไหมคะ
ก็ทำแบบภูมิปัญญาเนี่ย ก็ ก็คุณพ่อเนี่ยก็ไปเรียนไปดูงาน แล้วก็มาประยุกต์เป็นของตัวเองนะ ก็แล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์แรก แล้วก็พอนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็เราก็สอนนะ สอนให้ ให้นักท่องเที่ยวชมนะ
อืม
แล้วก็ อ่า จำหน่ายได้ในในตอนแรก
ค่ะ
ๆ นะครับ พอยุคต่อมาเนี่ยก็ผมเนี่ยก็มีโอกาสเนี่ยเข้ามา มาดูแล มา มาช่วยคุณพ่อนะครับ
ค่ะ
มีโอกาสได้รับนักท่องเที่ยวนะ ดูความเป็นไปได้ว่า ไอ้ เอ๊ ไอ้น้ำมันมะพร้าวเนี่ย ถ้าเราต่อยอดจาก อ่า ที่ผลิตแบบ แบบทั่วไปเนี่ย ถ้าเราทำแบบไอ้ในเชิงอุตสาหกรรมที่สามารถ อ่า ผลิตได้ปริมาณที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐานต่างๆนะ
ค่ะ
ก็ อ่า เป็นแนวคิดที่ว่า เอ๊ เรา เราต้องทำอะไร อะไรสักอย่างแล้วนะครับ
อืม ก็คือหมายถึงว่าจากภูมิปัญญาคุณพ่อ
ใช่
เราก็นำเอาความรู้นวัตกรรมของเรามาใส่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็คือ ณ ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างหลังจากที่พี่ได้เอานวัตกรรมมาจับแล้ว
ก็หลัก ๆ ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับสกัดร้อน
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของอาหารนะครับ เป็นมาตรฐานของ
อืม
อ่า อย. นะครับ ก็คือผ่านสามารถรับประทานได้น้ำมันมะพร้าวนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของเครื่องสำอางนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเลขจดแจ้งที่ผ่านมาตรฐานครบทุกตัวนะ
อืม
มีตั้งแต่แชมพู ครีมนวด ครีมอาบน้ำนะครับ
ค่ะ
บอดีโลชั่น นะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า ประทินผิว พวก อ่า cleansing ต่างๆ
แล้ว ณ ตอนนี้ เอ่อ นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ของเราที่เรามีในส่วนของเครื่องสำอางกับอาหารใช่ไหมคะ เรายังมี เอ่อ พรอดักต์ อื่น ๆ อีกไหมคะ?
พรอดักต์ อื่น ๆ ก็ตอนนี้ก็เราเปิดเป็นคาเฟนะ
อา
คาเฟพร้าวไทยนะครับก็เอา
ค่ะ
เอา เอ่อ ผลผลิตของการแปรรูปเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอามา อ่า เป็นประยุกต์ แล้วก็ดีไซน์เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อเป็น
อืม
ในเชิงของ อ่า เครื่องดื่มประยุกต์เข้ากับกาแฟ
ค่ะ
ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ย อ่า คนไทยเนี่ยก็นิยมทานกาแฟเยอะนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีเป็นเมนู Signature ไหมคะ เป็นเมนูที่แบบมาแล้วต้องลอง
ก็เป็น อ่า พร้าวไทยนะ พร้าวไทย Coffee นะครับ
อืม
ก็เป็นการเอาน้ำ อ่า น้ำมะพร้าวนะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเครื่องดื่มเนี่ยมา มาบวกกับกาแฟ
อืม
ตัวเอสเปรสโซนะ
ค่ะ
ก็จะเข้ากันได้ดี แล้วก็ อ่า ช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วย
อืม ค่ะ ก็ลองมาลองชิมกันได้เนาะแต่จริง
ครับ
ๆ ก็ยังมีอีกหลายเมนูนะคะที่
หลายเมนูครับ
ขนงขนมอะไรก็ทำใช่ไหมคะ?
มีขนมนะครับ มีขนมเค้กนะครับ มี อ่า ไอศกรีมนะซึ่งเป็นผลผลิตของกะทิสดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรา อ่า ทำในส่วนของความเป็นสด แล้วก็ ส ส่วนของแป้งเนี่ยเราก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ใช้แป้ง
แล้วถ้าเป็นพวก พรอดักต์ ที่พี่บอกว่าเป็นเรื่องของเครื่องสำอาง การผสมน้ำมันมะพร้าวเข้าไปเนี่ย มันทำให้คุณสมบัติของเครื่องสำอาง แชมพู ครีมนวด หรือว่าเป็นพวก hand cream อะไรพวกเนี้ย มัน มันดีขึ้นยังไงบ้างอะคะ?
คือ อ่า น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันมี มีผลดีคือเขาจะซึมเข้าสู่ผิวนะ มันก็จะเข้าไปบำรุงนะ อ่า ถ้าในส่วนของผมเนี่ยก็จะซึมเข้าเกล็ดผม
ค่ะ
ซึมเข้า อ่า สู่ อ่า โคนผมนะ
ค่ะ
ทำให้รากผมแข็งแรงนะครับทำให้
อืม
อ่า ผมนี่ไม่ร่วงนะแล้วก็ผม
ค่ะ
อ่า สลวยไม่พันกันนะผมดำนะ
ค่ะ
ถ้าใช้ตั้งแต่เด็ก ๆ เนี่ย อ่า ผมเนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่ขาวเลยนะครับ
อืม ค่ะ แล้วตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมฟังอยู่ แล้วก็อยากที่จะ เอ่อ อุดหนุนผลิตภัณฑ์นะคะของพร้าวไทย และตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง พี่มีวางจำหน่ายไว้ที่ไหนบ้าง ยังไงบ้างคะ?
ก็หลัก ๆ เราก็จะส่งเข้า อ่า ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
อ๋อ มีในท็อปด้วย
ครับ
ค่ะ
ก็จะไปมีบางพื้นที่นะ หลัก ๆ ก็ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ท็อปเซ็นทรัล
ค่ะ
แล้วก็ในโซนของ ร้านขายของฝากนะครับ แล้วก็ในร้านสุขภาพนะครับ
อืม
แต่ อ่า พื้นที่ อ่า กลุ่มที่อยู่ไกลๆต่างจังหวัดเนี่ยก็หลักๆก็เป็นการสั่งผ่านออนไลน์นะครับ มีเพจ
อืม
Facebook นะ มี
ค่ะ
อ่า เว็บไซต์นะครับ
ค่ะ ก็เว็บไซต์อะไรบ้างคะพี่ หรือว่าเพจอะไรบ้าง
ก็จะมี อ่า ในส่วนของเว็บไซต์พร้าวไทยนะครับ พร้าวไทย
ค่ะ
ดอท คอม นะครับ แล้วก็ อ่า เพจพร้าวไทยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Facebook สวนลุงสงฆ์ สุรา สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ อ่า พร้าวไทยคาเฟ่
ค่ะ
นะครับ
ได้ยินมาว่าผลิตภัณฑ์ของพร้าวไทยมีการยกระดับขึ้นไปขายบนเครื่องบินด้วยเหรอคะ
ครับ ก็เป็นในส่วนของงานนว- นวัตกรรมนะครับที่ว่า
อืม
อ่า การบินไทยถูก อ่า เลือกขึ้นไปนะครับ เพราะว่าแบรนด์ในเมืองไทยเนี่ย อ่า น้ำมะพร้าวก็มี มีหลายแบรนด์นะครับ
ค่ะ
อ่า หลักๆการบินไทยมองถึง อ่า นวัตกรรมที่ต่อยอดนะครับ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ไอ้น้ำมะพร้าวเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยต้องแต่งหน้าทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาของผู้หญิงนะครับ
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการเดินทางนะครับ ต้องพกอะไร อ่า นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ
ใช่ เวลาขึ้นเครื่องเราจะพกของเหลวไม่ได้
ใช่
แล้วถ้า cleansing เป็นของเหลวปั๊บ เราพกไม่ได้แล้ว <chuckles> ค่ะ
ครับ ก็ไอ้ตัว ตัวแผ่นเช็ดเครื่องสำอางเนี่ย ก็คือแผ่นเดียวเนี่ยก็สามารถทำความสะอาดใบหน้าเนี่ยได้ออกแบบง่ายดายเลยนะ
อืม ค่ะ คุณผู้ชมเอาจริงๆ ปกติแล้วเราจะใช้ cleansing เป็นพีชใช้อะจะเป็นน้ำ
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวก็เป็นน้ำอยู่ดี แต่ว่าอันเนี้ยทางของพร้าวไทยเรามีการพัฒนา product เป็นแผ่นเนาะ
เป็นแผ่น
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีส่วนผสม อ่า อื่นๆ เช่น อ่า อ่า ว่านหางจระเข้นะ ก็คือ
อืม
เรายิ่งเช็ดไปเนี่ย มันก็จะเป็นการบำรุงไปด้วยนะครับ
บำรุง
อย่าง อ่า ผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ย มันจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับ แล้วก็พอเราใช้บ่อยๆ
ค่ะ
ใช้ทุกวันเนี่ย มันก็จะมีผลกระทบต่อผิวหน้าเรานะ น้ำมะพร้าวเนี่ยมันจะทำให้
อืม
อ่า ทดแทนตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่า หลักๆสมัยก่อนเนี่ย น้ำมะพร้าวเนี่ยก็เป็นการ อ่า ใช้ใน ในเรื่องของการ cleansing อยู่แล้วนะครับแต่ว่าการ
ค่ะ
cleansing ด้วยน้ำมะพร้าว อ่า เพียวๆเนี่ย มันจะทิ้ง อ่า ความมันเอาไว้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยที่หนูฟังเรื่องของ product โอ้ มีหลายรูปแบบเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์มีทั้ง เอ่อ อาหาร แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และยังมีร้านกาแฟอีก และยังมีเราส่วนตัวเรามีโรงงานด้วยถูกไหมคะที่ผลิต product ของเรา
ใช่ ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยหนูอยากสอบถามนิดนึงค่ะว่าพอ พอเราทำขยายค่อนข้างใหญ่ จากทีแรกมาเป็นภูมิปัญญาตอนนี้เราเข้ามาถูกเป็นโรงงานเป็นนวัตกรรมแล้วเนี่ย เรามีหน่วยงานใดเข้ามาสนับสนุนบ้าง หรือว่าเราได้เงินทุนมาจากตรงไหนคะพี่
หน่วย หน่วยงานก็จะมีทุกภาคส่วนนะครับที่มาในเรื่องขององค์ความรู้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี อ่า ทีมนักวิจัยนะครับ มีทีม อ่า อ่า เป็น เป็น อ่ โคชชิ่งนะครับที่ลงมาในพื้นที่เนี่ยก็จะมามาช่วยในเรื่องของแนวความคิดในเรื่องของแพคเกจจิ้งการออกแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะก็จะมีมีทุกภาคส่วนนะที่ลงมาช่วยนะครับก็หลักๆก็คือเงินทุนนะเงินทุนก็
ค่ะ
ธนาคารออมสินนะเป็นผู้
ค่ะ
เป็นเป็นการให้กู้ยืม
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราสร้างโรงงานนะครับเป็นการ
อืมค่ะ
เงินทุนหลักเนี่ยเราเอามาสร้างโรงงานนะครับพอพอสร้างโรงงานปุ๊บเนี่ยมาตรฐานต่างๆเนี่ยเราก็
ค่ะ
เก็บรวบรวม แล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีมาตรฐานสูงขึ้นนะจนทำให้เราเนี่ยเข้าประกวด
อืม
โอท็อป นะเราก็ได้ห้าดาวในในปีแรกนะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็จากธนาคารออมสินที่เดียวเหรอคะพี่
ก็จะมีในส่วนของ เอส เอ็ม อี ด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
จด ทะเบียนนิติบุคคลในนามบริษัทพราวไทยนะครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็คือ โอ้โฮ จากทีแรกเป็นสวนลุงสงเป็น
ครับ
เอ่อ สวนของคุณพ่อ แล้วทำเกษตรเต็มที่เต็มรูปแบบเลย ตอนนี้กลายมาเป็นบริษัทแล้วเนาะ
เป็นบริษัทแล้วนะครับก็ก็ส่วนลงส่งก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นเป็นเหมือนกับผู้ผลิตนะครับบริษัทก็เป็นผู้จัดจำหน่าย
ค่ะ
นะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตู่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่สละเวลามาแล้วก็เล่าให้เราฟังเรื่องของ เอ่อ สวนลุงสง รวมถึงแบรนด์พร้าวไทยด้วย ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และต่อไปนะคะ พีชจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับทาง เอส เอ็ม อี Bank นะคะ เรื่องของเงินทุนค่ะ เผื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ อยากที่จะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางหรือขนาดย่อมนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังจากทาง เอส เอ็ม อี Bank กันค่ะ
ธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank นี่เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงการคลังนะครับ เป็นหน่วยงาน รับนโยบายจากภาครัฐนะครับ นะครับ ในส่วนที่สนับสนุนเนี่ยก็มีสินเชื่อให้แก่ผู้ประกอบการ ค้าปลีกค้าส่ง อุตสาหกรรมและก็บริการนะครับ ทีนี้เนี่ย นโยบายเนี่ยของธนาคารนะมีทั้งนโยบายสินเชื่อทั่วไปนะครับ และนโยบายกรณีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ที่ ได้รับนโยบายรับงบประมาณจากภาครัฐบาลนะครับ อย่างภาวะโควิด เข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ จะมีนโยบายของ รัฐบาล สนับสนุน ให้แก่ผู้ประกอบการโดยผ่านธนาคาร เอส เอ็ม อี ครับ ก็มีนโยบายส่งเสริมนะครับ อย่างนโยบายตอนนี้ จากภาวะโควิดเนี่ยนะครับ อย่างแรกคือนโยบายเติมเติมทุนสู้ภัยโควิดนะครับ ก็มีสินเชื่อ Extra Cash นะครับ สินเชื่อตัวนี้ให้ช่วยเหลือด้านหมุนเวียนและก็เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ดอกเบี้ย ค่อนข้างจะ ถูกนิดนิดหนึ่งนะครับ สองปีแรก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีที่สี่ถึงปีที่ห้าก็คือ เอ็ม แอล อาร์ นะครับบวกหนึ่ง ก็อยู่ประมาณ เจ็ดกว่าๆนะครับ โดยไม่ต้องใช้หลักประกันเลยนะครับเป็นบุคคลก็ได้หรือนิติบุคคลก็ได้นะครับ นะครับ หลักประกันไม่ต้องนะครับนิติบุคคลก็ใช้แค่กรรมการค้ำนะครับระยะเวลากู้ห้าปีนะครับ เน้นนิดหนึ่งนะครับให้เป็นค่าใช้จ่ายก็ได้นะครับคือค่าใช้จ่ายเนี่ย อาจจะประกอบด้วยเงินเดือนพนักงานนะครับค่าสาธารณูปโภค ต่างๆนะครับ ธนาคารก็สามารถช่วยเหลือตัวนี้ได้นะครับ อีกสินเชื่อประเภทหนึ่งนะครับก็คือ สินเชื่อ แอล อี แอล สินเชื่อชุมชน วงเงินกู้สูงสุดถึงห้าล้านนะครับ ดอกเบี้ยก็ต่ำอีกนะครับสามปีแรกนี่ สองจุดแปดเจ็ดห้า ปีที่สี่ถึงปีที่เจ็ดก็คือ เอ็ม แอล อาร์ คือ หกจุดเจ็ดห้า ไม่พิเศษไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับใช้บสย.เข้ามาค้ำนะครับบสย.เนี่ยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสองปีแรกเนี่ยลดค่าธรรมเนียมนะครับ การคิด ค่าธรรมเนียมของบสย.เนี่ยคิดตามภาระหนี้นะครับภาระหนี้ต่อเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปีถัดไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ค่าค่าธรรมเนียมจะถูกลงนะครับ ระยะเวลากู้สินเชื่อตัวนี้ ถึงเจ็ดปีนะครับ สำหรับลูกค้าของ เอส เอ็ม อี นะครับก็มีเติมเงินสู้ภัยโควิดอยู่สอง ประเภทด้วยกันนะครับก็คือมีกรณีที่ว่า ภาระหนี้เนี่ยครับที่ที่คงค้างณปัจจุบันเนี่ยเราให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นวงเงินไป ช่วยในการสนับสนุนหมุนเวียนในกิจการนะครับ ช่วยเป็นค่าใช้จ่ายช่วยเหลือด้านค่าใช้จ่ายกิจการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยครับ ท่านที่เป็นลูกค้าเดิมของธนาคารนะครับก็จ่ายไปเท่าไหร่สามารถกู้เพิ่มมาได้นะครับโดยดอกเบี้ยก็ต่ำเหมือนกันนะครับนี่เป็นมาตรการแรกที่ที่ทางธนาคารช่วยเหลือนะครับ มาตรการที่สอง เติมเงินเสริมสภาพคล่องนะครับ ท่านที่ต้องการมีความจำเป็นใช้เงินหมุนเวียนในธุรกิจนะครับ ธนาคารก็มีสินเชื่อเติมเงินเสริมสภาพคล่องธุรกิจ ก็มีสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ดี เอฟ พี ก็ลักษณะเอาไปหมุนเวียนจากเป็นตั๋วเงินนะครับเอาไปหมุนเวียนลักษณะคล้ายๆกับ โอ ดี อ่านะครับเอาจ่ายเฉพาะดอกเบี้ย นะครับหรือไม่อีกตัวหนึ่งก็คือ Smart เอส เอ็ม อี สองวงเงินกู้เนี่ย กู้ได้สูงสุดถึง สิบห้า ล้านนะครับนะครับ ถ้า ห้า ล้านเนี่ยใช้บสยค้ำเกินห้าล้านเนี่ยนำหลักทรัพย์เข้ามาค้ำประกันได้ นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ นโยบาย ไหลลื่นทางธุรกิจให้ลูกค้าเนี่ย มีสภาพ ธุรกิจสามารถไหลลื่นมีสภาพคล่องยิ่งขึ้น ก็คือใช้ นโยบายก็คือกรณีที่มีสัญญางานเนี่ยนะครับเข้าเอาสัญญางานมีการโอนสิทธิ์เข้ามาเนี่ยก็สามารถใช้เงินธนาคารไปได้ก่อนนะครับเมื่อมีการส่งมอบงานเนี่ยสามารถเบิกเงิน ไปได้ก่อนซึ่งดอกเบี้ยก็ค่อนข้างต่ำเหมือนกัน นะครับนี่คือนโยบายเข้าๆนะครับ แล้วก็มีพิเศษสุดนะครับธนาคาร เอส เอ็ม อี เนี่ยจะมีดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ย้ำนิดนึงนะครับดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน ระยะเวลากู้ เจ็ด ปี โดยผ่านหน่วยงานพันธมิตรก็คือผ่านสสวกับอุตสาหกรรมนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านสสววงเงินกู้นะครับ สามล้านนะครับไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ นะครับก็คือ ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอด เจ็ด ปีนะครับ กรณีที่ ผ่านหน่วยงานอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานพันธมิตรของ เอส เอ็ม อี กู้สูงสุด ห้า ล้านเอาไปหมุนเวียนไปซื้อเครื่องจักรแล้วก็ไปลงทุนได้ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เจ็ด ปีใช้แค่กรรมการผู้มีอำนาจลงนามของบริษัท ค้ำแค่นั้นนะครับกรณีผ่านอุตสาหกรรมเนี่ย ต้องเป็นนิติบุคคลเท่านั้น ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ใช้กรรมการของบริษัทค้ำได้เลย ก็มันจะมีอ ของ เบอร์ของ เอส เอ็ม อี ที่สอบถาม หนึ่งสามห้าเจ็ด นะครับนะครับที่เบอร์ทั่วไปนะครับแล้วก็มี ทางเมลทางไลน์นะครับอของธนาคารอยู่แล้ว เอส เอ็ม อี แบงค์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้ได้เลย
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือแบรนด์พร้าวไทยจากสวนลุงสงนะคะเป็นธุรกิจที่ส่งต่อมาตั้งแต่รุ่นพ่อมาจนถึงรุ่นลูกนะคะและรวมไปถึงนโยบายที่สนับสนุนผู้ประกอบธุรกิจขนาดเล็กและก็ขนาดกลางจากรัฐบาลและธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank ด้วยครั้งหน้าเมืองไทยดีๆจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆอะไรฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่และทีมงานหมดเวลาลงแล้วค่ะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ